อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่มัดนะคะสายเสกเปิดเพลงนิดนึงนะคะ ก็ขอมาเป็นคลิปวิดีโอนะคะ Day สำหรับ Day สิบ นี้นะคะ Day สิบ ก็คือ สาม ขั้นตอนการเนรมิตนะคะ มีอะไรบ้างวันนี้แม่มัดก็มาขอแชร์นะคะ ประสบการณ์การเรียนคอร์สจิตเนรมิตนะคะ ขอมาเป็นตอนเย็น <laughs> ตอนเช้าไม่ทัน ก็ ก็ยอมรับนะคะแม่มัดจะต้องเปลี่ยนมีเพื่อนชื่อวินัยแล้วนะ ยังไม่ได้สงสัยต้องมีนะคะ แฟนชื่อวินัยแล้วนะคะ เพราะว่าจะได้แบบตรงเป๊ะตรงเวลานะคะ เพราะว่าจัดสรรเวลาไม่ค่อยลงตัวนะคะ ก็ใกล้ใกล้แล้วนะคะจักรวาลจะจัดสรรให้เดี๋ยวลงตัวนะคะ ลงตัวมีเวลาไลฟ์มาแชร์ประสบการณ์ดีๆ แชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการเรียนสายเสกสายจิตนะคะ การการใช้จิตเราภายในเอามาดึงดูดนะคะ กับสิ่งที่ดีๆนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับตัวเราเองนะคะ โดยการคิดบวก การให้นะคะ ให้แบบบวกบวกก็คือส่งพลังบวกออกไป บวกให้หมดเลยนะคะ ปราศจากสิ่งลบทั้งหลายทั้งหมดทั้งปวงนะคะ วันนี้ Day สิบนะคะ จากคอร์สจิตรมิตรนะคะ ของครูเอ็ดดี้นะคะ ตอนเช้าแม่มัดไปทำงานนะ วันนี้วันจันทร์ วันจันทร์สีเหลือง วันจันทร์สีเหลืองสดใสนะคะ แต่ว่า อ่าเวลาไลฟ์ไม่พอตอนเช้านะคะ แม่มัดก็เลยต้องเปลี่ยนมาเป็นคลิปนะ คลิปมันจะสะดวกในการที่แบบไม่ต้องพูดยาวนะคะ ก็ให้ฟังเพลงก่อนขอบคุณนะคะ ตัวเองทุกอนูรูขุมขนขอบคุณผิวหน้านะคะ สดใสสดชื่นนะคะ ผิวหน้า เป็นสาวนะคะ ผิวหน้า เดี๋ยวจะดีขึ้นนะคะอ่าผิวพรรณสดใสปราศจากสิวนะคะ ผิวพรรณ เนียนนุ่มนะคะ เราต้องแบบเสกตัวเองตลอดเวลานะคะ ผิวพรรณร่างกายตับไตไส้พุงแข็งแรงต้องขอบคุณตลอดเวลานะคะ เพราะว่าก่อนนอนและตื่นนอนนะคะ เราต้องขอบคุณสำนึกบุญคุณกับร่างกายของเราก่อนกับจิตใต้สำนึกของเราก่อนนะคะ เขาถึงจะดึงดูดนะคะ สิ่งดีๆให้ให้กับเรา คุณคือพระเจ้านะคะ คุณพระเจ้าเราต้องเคารพและนับถือตัวเราเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะสายเสกนะคะแม่ม้าจะชอบพูดว่าสายเสกก็คือคนปกติใช่ไหมเขาจะไม่ค่อยได้ใช้คำว่าสายเสกใช่ไหมแต่เราอยากจะปฏิหารไงปฏิหารเกิดขึ้นเราต้องใช้เสกเสกคุณก็เสกได้โดยการใช้กระแสจิตหรือว่ากฎแรงดึงดูดในตัวคุณนะคะ ดึงดูดสิ่งภายนอกสิ่งนอกโลกนะคะ เข้ามาหาคุณ นะคะ อ่าให้ให้เป็นสิ่งที่คุณต้องการอ่ะเป็นสิ่งที่พลังบวกบวกอะค่ะเข้ามาซึ่ง เป็นอะไรที่บางคนไม่เชื่อแต่ว่าคนเขาเรียกอะไร ใครทำใครรู้นะคะ ตนรู้ได้เฉพาะตนนะคะ คุณก็ต้องฝึกต้องนั่งสมาธินะคะทำอารมณ์ให้ดีนะคะ จูนจิตให้ดีตลอดทั้งวันนะคะ จูนจิตจูนจิตเนี่ยแม่มาใช้ชอบใช้คำว่าจูนจิต เพราะว่าแม่มา เปิดเพจตั้งแต่แม่มาสั่งจิตพิชิตความมั่งคั่ง เพจปั้นให้แกร่งแซงพันล้าน แล้วก็เพจชื่อ อ่าอะไรนะ มีสามเพจอะก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับจิตหมดเลย ซึ่งตอนนั้นแม่มัสก็ยังไม่ได้ไม่ได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องจิตนะคะ ก็วันนี้เนาะ day สิบนะคะ ก็หลังจากขอบคุณตัวเองนะคะ ทั้งร่างกายและจิตใจแล้วนะคะก่อนนอนและตื่นนอนอย่าลืมนะตาของฉันเนี่ยก็คือตาของฉันเนี่ยอขอให้ฉันเห็นตาเห็นบรรลุนะคะทั้งภายนอกโลกแล้วก็ภายในนะคะ ก็คือส่งกระแสจิตไปนะคะ ส่งกระแสจิตไป ก็คือส่งเราใช้กระแสจิตเนาะก็คือเราฝึกพอเราฝึกได้ระดับหนึ่งแม่มัสขอใช้คำว่ากระแสจิต ก็คือพลังภายในของเราเนี่ย you are mini god นี่แหละมันก็คือพลังจิตใต้สำนึกของเราพลังจิตนี่แหละ เหมือนกับพระที่ท่านเป็นนั่งนะบรรลุนิติบรรลุ เขาเรียกอะไรนิพพานน่ะก็คือใช้กระแสจิตนี่แหละนะคะ ก็คือกฎจักรวาลก็เหมือนกันนะคะ คือคุณต้องฝึกจิต คุณต้องมีพลังภายใน คุณต้องคุยสื่อกับจิตคุณให้ได้ คุณต้องดึงพลังจิตของคุณมาให้ได้ การที่ครูบาอาจารย์มาสอนนะคะ เกี่ยวกับว่าจิตจิตใช้กระแสจิตดึงจิตดึงนู่นก็คือคุณต้องเคารพและรักตัวคุณเองก่อนนะคะ เขาถึงจะสามารถที่จะดึงดูดนะคะ สิ่งดีๆ สิ่งที่คุณต้องการมาแบบง่ายๆ สบายๆ แบบที่เขาพูดว่าสายเสกนะคะอ้าวเดี๋ยวเพลงจบแล้วเดี๋ยวเริ่มเข้าเนื้อหานะคะ วันนี้ Day สิบนะคะ สุดยอดมาก เพราะว่าพ่อจักรวาลนะคะ ของอ่าเมืองไทยเองนะคะ อาจารย์บัณฑิตนะคะ อึ้งรังสีนะ ก็ท่านวันอ่าครูเอ็ดดี้นะคะ ได้ไป take course กับท่าน แล้วก็ได้เอาคลิปของท่านมาสอนนะคะ Day สิบวันนี้เกี่ยวกับ สาม ขั้นตอนการเนรมิตนะคะ จากครูบัณฑิตเองนะคะ คอร์สนี้นะคะ ซึ่งครูเอ็ดดี้ท่านเอามาให้ฟังนะคะ จากคอร์สจิตเนรมิตของครูเอ็ดดี้นะคะ จบแล้ว แม่มาชอบฟังเพลงนี้เพราะว่าเราต้องขอบคุณนะคะ ตัวเองก่อนขอบคุณทุกอนูรูขุมขนขอบคุณร่างกายนะคะ มันถึงจะดึงดูดนะ แม่มัดก็พูดซ้ำๆเนาะเพราะเผื่อว่าคนใหม่จะได้ตื่นรู้เนาะเอาเข้าเรื่องนะคะ เข้าเรื่องก็คือว่านะคะ Day สิบนะคะสามขั้นตอนการเนรมิตจิตนะคะ ก็คือมันมีอะไรบ้างมี ask ask หรือ ask นะคะ การบอกกล่าวหรือการสอบถามนั่นเองนะคะ ask นะคะคือทำ ask แล้วก็ given การให้นะคะ การให้ การให้ในเมื่อคุณมีการให้นะคะ จักรวาลจะขานรับคุณทันทีเลยค่ะ โดยการ say yes อย่างรวดเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นทำไมแม่มาถึงมาไลฟ์นะคะ มาไลฟ์เพราะว่าเรามีพลังการให้ ให้กับคนที่อยากจะตื่นรู้ ให้อยากให้กับคนที่แบบ เพราะว่าหลายคนอ่ะยังไม่ตื่นรู้เรื่องกฎจักรวาล คือการทำงานแบบง่ายๆ สบายๆ ถ้าคุณตื่นรู้เรื่องจุดนี้แล้ว คุณจะสามารถทำงานแบบชิลๆ สบายๆ อย่างน้อยที่คุณไม่ได้เลยก็คือสุขภาพกายและใจของคุณนั่นเองนะคะ ใบหน้าสดชื่นสุขภาพร่างกายแข็งแรง การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนั่นหมายความว่า คุณต้องสุขทุกขณะจิต ร่างกายคุณถึงจะมี feedback ที่ดีหรือดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามานะคะ คุณต้องมองโลกในแง่บวกนะคะ คุณจะสังเกตเห็นว่าถ้าใครอ่า มองโลกในแง่ลบใช่ไหมเขาก็จะป่วยหงุดหงิดเป็นไมเกรนนะคะ เห็นง่ายๆนะเป็นไมเกรน เป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่น อันนั้นหมายความว่าเขาดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามานะคะ อาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม เพราะว่าคนที่คิดลบ มันก็เป็นลบอยู่แล้วนะคะ ก็คือก็ดึงพลังงานลบๆอยู่แล้ว เหล็กดึงดูดเหล็กนะคะ ไม้ดึงดูดไม้นะคะ พลังบวกดึงดูดพลังบวกนะ เพราะว่าอันนี้ไม่ใช่แม่เหล็กขั้วเอ้ยไม่ใช่ถ่านนะขั้วบวกขั้วลบนะค่ะ แล้วก็ส่วนข้อที่สามนะคะ allow allow ก็คือการอนุญาตนะคะ ในเมื่อคุณอนุญาตตัวคุณให้ประสบความสำเร็จแล้วนะคะ ตัวคุณเองนี่แหละที่จะสามารถนะคะ yes I can do it นะคะ หลายๆโค้ชที่บอกที่บอกหรือว่าได้เรียนมา ถ้าคุณอนุญาตตัวคุณให้ประสบความสำเร็จแล้ว นั่นหมายความว่ามันจะต้องสำเร็จอย่างแน่นอน เพราะว่าคุณคือผู้กำหนดชะตาชีวิตของคุณเองถูกหรือไม่นะคะ คุณอย่าให้หมอดู อย่าให้ต้นไม้ อย่าให้ใครต่อใครมากำหนดชะตาชีวิตของคุณนะคะ เพราะว่าคุณคือผู้กำหนดชะตาชีวิตของคุณเอง คุณอยากเป็นอะไรทำอะไรนะคะ คุณคือผู้กำหนดจงจำไว้นะคะ แล้วคุณก็ทำตามที่ใจหรือจิตใต้สำนึกของคุณต้องการนะคะ ส่วนใครยังไม่เห็นลู่ทาง หรือว่าใครยังไม่รู้ว่า จะกำหนดยังไงคะก็ลองคิดดูก็ลอง มันต้องมีอ่ะมันมันก็คือต้องเป็นตัวของตัวเองนั่นแหละนะคะ และเป้าหมายที่เราอยากได้เราก็ต้องทำไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากเรียนหมอเลย พ่อแม่บังคับให้เรียนหมอ ฉันก็ต้องเรียนในที่สุดคุณก็ทุกข์นะคะ ในที่สุดคุณเรียนคุณก็ไม่มีความสุข ตอนท้ายคุณจบมา คุณก็ไม่มีความสุข คุณก็เศร้าทั้งชีวิต คุณก็ได้อาชีพมาแบบทำแบบทุกข์อ่ะแล้วโรคภัยไข้เจ็บนะ หมอก็ หมอนะคะ หมอก็หมอ หมอก็ป่วยได้นะคะ เพราะหมอว่า เพราะว่าหมอก็คือคนถูกไหมคะ นะคะอ่ะ ask นะคะ หรือว่าการบอกกล่าว แม่มักจะขยายแค่สามคือมาไลฟ์มาไลฟ์วิดีโอมันจะไม่ยาวนะแม่มักพยายาม save เวลา ก็คือ ask ก็คือการบอกกล่าว การบอกกล่าวหมายความว่ายังไง การบอกกล่าวหมายถึงว่าเวลาคุณเข้าร้านอาหารนะคะ คุณจะจะใช้คำว่าส่วนใหญ่จะบอกว่า ask ขอพรจากพระเจ้า คนพุทธส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าขอพรใช่ไหมขอพรไปไหว้พระอ่าเหมือนพระท่านบอกว่าบารมีแบบ ไม่คิดที่จะคิดสร้างบารมีอ่ะได้แต่ขออ่ะเข้าใจไหมก็คือพวกนี้เขาจะไม่สามารถพระที่ไหนอ่ะหรือว่าองค์พระพุทธเจ้าหรือว่าแม้แต่ พญานาคอ่ะท่านก็ไม่สามารถที่จะให้พลังได้กับทุกคน ถ้าคนนั้นไม่มีพลังเองหรือว่าไม่มีบารมีหรือบุญบารมีเคยสะสมมาไม่มีพลังอ่ะนะคะ ไม่มีพลังในตัวเอง ไม่มีบุญเก่าอย่างเงี้ย ก็คือคุณไม่เคยทำบุญมา มันก็จะไม่เห็น ถูกไหมคะ มันก็จะไม่เห็น มันก็จะไม่ส่งผลให้คุณนะคะ ไปไปไหว้พระที่ไหนก็ไปขอ ขอให้ถูกหวย ขอนู่นขอนี่นะคะ อันนี้คือความเข้าใจของคนไทย ที่นับถือศาสนาพุทธนะคะ ก็ เป็นการเข้าใจผิดเนาะ ก็คือเป็นความเชื่อไม่ถือว่าเป็นเข้าใจผิดก็แล้วแต่ แต่ว่า ask หรือว่าการถามการบอกกล่าวของพระเจ้าเนี่ย นั่นหมายความว่าการที่คุณ นั่งสมาธิถึงญาณถึงฌานนั่งสมาธิมีสติหรือว่า flow ของคุณเนี่ยถึงระดับ เหมือน flow มันโล่งนั่งสมาธิสี่แปดแปดอย่างเงี้ย flow มันโล่งคุณก็สามารถที่จะพูดคุยกับพระเจ้าบอกกล่าวพระเจ้าได้เลยว่าคุณต้องการสิ่งนี้นะวันนี้คุณต้องการปิดงานห้าร้อยกล่องในอาทิตย์นี้นะนะคะแล้วก็บอกกล่าวว่าเดือน ยิมไฮแลนด์ยิมของคุณเนี่ยจะต้องได้เดือนละ สองแสน หลังจากที่รัฐบาลประกาศเปิดแล้วนะอะไรเงี้ยคือให้บอกกล่าวเช่นนี้นะคะบอกกล่าวหรือ ask อ่าเหมือนเวลาคุณไปร้านอาหารใช่ไหม ไปร้านอาหารเมื่อกี้แม่มักจะพูดทีนึงติดปากอยู่ไปร้านอาหารก็คือเวลาไปขอเมนูอ่ะก็คือขอเมนูแต่เวลาเราขอเมนูหน่อยน้องอะไรเงี้ยก็คือขอเมนูแต่เวลาที่เรา ยื่นจด list รายการให้เขาแล้วเราเรียกว่าสั่งถูกไหม สั่งก็คือไปสั่งอาหารนั่นเองอ่าวันนี้เมื่อวานก็พูดเลยไปอบอร่อยเพราะอบอร่อยเลยอยู่ย่านย่านย่านทาวน์อินทาวน์นะคะก็คืออบอร่อยอ้าววันนี้สั่งข้าวผัดปูหนึ่งจานจานใหญ่นะคะเพราะว่าวันนี้ไปฉลองคนไปเยอะนะคะ ปูไอ้กุ้งปูเผาสองโลกุ้งเผาสองโลตัวใหญ่ๆเลยนะคะเอากุ้งมาต้มยำหนึ่งโลนะคะอ่าปลาหมึก ปลาหมึกอะไรดีปลาหมึกย่างนะคะสองโลอย่างเงี้ยค่ะก็คือสั่งไปต้มยำแบบแซ่บๆนะคะหนึ่ง หนึ่งโลต้มยำกุ้งอะไรเงี้ยค่ะก็คือสั่งไปเลยสั่งไปเลยเนี่ยพอเราสั่งไปถามว่า ร้านเขาจะรับทำไหมแน่นอนนะคะร้านเขาต้องรับทำเพราะว่าเขาก็อยากได้เงิน <laughs> เขาจะไม่ลืมเมนูเราแน่นอนไม่ใช่นะคะร้านเขาต้องรับทำตามคำสั่งที่เราสั่งไปจะฉันใดฉันนั้นจักรวาลก็เช่นกันค่ะจักรวาลเขาก็รับเอาไปพิจารณาโอเค หนูมัดต้องการสิ่งนี้นะบอกกับพ่อจักรวาลวันนี้นะโอเคเดี๋ยวพ่อจัดให้นะแต่ต้องมาดูตัวหนูมัดด้วยนะว่าหนูมัดได้ปฏิบัตินะคะอยู่ในกฎของอยู่ในกฎอยู่ในกฎของจักรวาลหรือไม่นั่นหมายความว่าหนูมัดบอกรักบอกกล่าวขอบคุณรู้กตัญญูรู้สึกกตัญญูรู้สึก ยังไงคิดบวกคิดดีรักษาอารมณ์ดีตลอดไหมนะคะ ก็เอามาติ๊ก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 ทีละทีละ list เลยนะคะว่ากฎของจักรวาลต้องหนึ่งอารมณ์ดีสองรักษาอารมณ์ใช่ไหมสามตั้งจิตจูนจิตเสมอเวลาระลึกได้จูนจิตในสิ่งที่ดีจูนจิตในสิ่งที่ต้องการ มีอารมณ์ alert alert นะคะแล้วก็ไม่รับเรื่องลบนะคะคิดแต่เรื่องบวกโอเคอนุมัติผ่านอนุญาตนะคะ จักรวาลก็โอเค ในเมื่อ you นะคะ given for my God already นะคะหมายถึงว่า <laughs> จักรวาลบอกว่าโอเค หนูวัดเนี่ยปฏิบัติตามกฎหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบผ่านโอเค I will give you นะคะ for your success I will give you นะคะ ไปเลยจัดไปเลยพันล้านนะคะภายในเดือนนี้โอเคอนุมัตินะคะเห็นไหมจักรจักรวาลจักรยานจักรวาลก็ say yes ทันทีนะคะเอออัดวิดีโอก็ตลกดีเพราะว่ามันไม่มีใครขวางกั้นนะเวลาอัดวิดีโออ่ะก็เล่าแล้วนะมันไม่มีใครขวางกั้นมันแบบถ้าแบบไลฟ์อ่ะมันจะมีคนมาทักบางทีเราสะดุดนะเออวันหลังจะใช้ ใช้คลิปนี้บ้างนะก็ say yes นะคะกลายเป็น given เลยทันทีเลยนะคะจักรวาลอนุมัติทันทีเลยในเมื่อแม่มัดเนี่ยทำตามนะคะ given ก็คือให้ให้ สิ่งต่างๆเหล่านี้ให้กับจักรวาลเรียบร้อยแล้วอยู่ในกฎสิบกฎแล้วนะคะจักรวาลโอเค you you can do it already นะคะก็ say yes I อนุมัติให้เลยนะคะหลังจากนั้นนะคะ จักรวาลอนุมัติให้แล้วเราก็อนุญาตตัวเองเลยนะคะอนุญาตตัวเองเลยอนุญาตยังไงอนุญาตให้ฉันเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จแล้วเย่เป็นนักธุรกิจหญิงที่ประสบความสำเร็จแล้วเย่เป็น อ่าเขาเรียกเป็นผู้สนับสนุนนะคะค่ายมวยเนี่ยนะคะอ่า boxing นะคะ Highland Boxing Gym หรือว่าเป็นนักธุรกิจนะคะที่สามารถดิวงานนะคะ อ่าดิวงานใจแม่มัดนะคือพอมาทำยิมแล้วอันนี้ก็ พอมาทำยิมแล้วนะแม่มัดรู้สึกว่าแม่มัดจะถนัดเรื่องแบบ ดิวงานมากกว่านะคะ มากกว่าที่จะแบบติดต่อสื่อสารหรือว่ามีลูกน้องนะคือ คือเราต้องดูบุคลิกเราแล้วนะก็คืออันเนี้ยแม่มัดก็อ้าว say yes นะคะคุณเป็นนักธุรกิจที่เราอนุญาตตัวตัวตัวเราเองแล้วนะพูดพูดลิ้นรัวๆทำไม <laughs> อนุญาตตัวเองให้เป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จแล้วเราก็สวมการเป็นเลยสวมการเป็นยังไง act as if นะคะสวมการเป็นก็คือฉันเป็นนักธุรกิจพันล้านแล้วนะคะฉันก็สวมกันเป็นขับรถนะคะรถแม่มัดก็ช่วยช่วยอยู่แล้วเพราะว่าเรามีเขาเรียกอะไรเราจูนจิตของเราอยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่าแม่มัดไปซื้อ Honda คันนี้แม่มัดก็จะเลือกอ่ารุ่นนี้มันเป็นรุ่นที่แบบถ้าซื้อรุ่นนี้แบบท็อปมันจะได้เบาะหนังสีแดงนะคะแล้วรถข้างนอกสีขาวซึ่งมันก็จะเหมือน บี เอ็ม เหมือน Benz อยู่แล้วถูกไหมคะแม่มัดก็จูนจิตไว้เรียบร้อยอ้าวฉันขับ Benz Sport นี่นะแม่มัดก็สมมติตัวเองขับ Benz Sport ไปนะคะบ้าในอารมณ์ตัวเองนะคะไม่มีใครว่าจะว่าจะใครจะว่าฉันบ้าฉันก็ไม่สนใจนะคะเหมือนเพลงคุสิตานะคะก็ จูนจิตตัวเองเสร็จเรียบร้อยนะคะโอเควันนี้นั่งอันผาดนะคะวันนี้นั่งอันผาดมีคนขับรถไปอย่างเงี้ยค่ะไปดูงานไปดูงานแถวระยองไปดูโรงงานไป ดูให้ ทุนนะคะทุนแบบระดับโลกเลยเขามาดูหรือว่าไปดิวติดต่อโรงแรมไปคุยเจรจากับเจ้าของโรงแรมเพื่อที่จะเอาทุนมาซื้ออย่างนี้นะแม่มัดก็จินตนาการของแม่มัดไปจูนจิตเพราะว่าแม่มัดอนุญาตตัวเองทุกอนูรูขุมขนที่จะประสบความสำเร็จนะคะเพราะฉะนั้นแม่มัดก็สามารถที่จะจูนจินตนาการอะไรของแม่มัดไปนะคะเรื่องเนี้ย อ่าเมื่อวานได้แชร์ประสบการณ์คลิปเกี่ยวกับการดูการ์ตูนใช่ไหมแม่มัดชอบดูการ์ตูนชอบดูหนังอะที่เป็นหนังการ์ตูนอะเพราะว่ามันจะเป็นการ์ตูนอะตั้งแต่สมัยเราเด็กๆใช่ไหมการ์ตูนเหมือนใครทันบ้างป๊อปอายอย่างเงี้ยโอลิฟสมัยก่อนดูมากกว่านี้ไม่ได้ <laughs> มันดูได้แค่นี้ตามช่องทีวีที่เขาฉายนะคะก็คือโอลิฟหรือป๊อปอายทุกอย่างมันก็เป็นไปได้นะคะแล้วล่าสุดแม่มาก็ชอบดูซูโทเพียใช่ไหมดูแบบดูย้อนแบบจนจนแบบชอบอะชอบอะทุกอย่างมันเป็นไปได้แล้วก็เนี่ยมาดู Baby Boss กับลูกๆนะคะ Baby Boss ดูเรื่องอะไรไม่รู้อะจำชื่อไม่ได้ เพราะว่าการ์ตูนมันจะเป็นอะไรที่แบบ impossible หมดเลยนะคะมันก็จะแบบ ไม่ใช่ possible ไม่ใช่ impossible เป็นอะไรที่ possible คือมันเป็นไปได้หมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นมันฟึบฟับฟึบฟับแปลงร่างนู่นนี่นั่นนะคะเราก็ต้องจินตนาการแบบนั้นใช้อารมณ์แม่มัดบอกเลยนะใช้อารมณ์เด็กอารมณ์เด็กเนี่ย ทำไมผู้สูงอายุถึงแบบ ความคิดเปลี่ยนยากเพราะว่าเขาผ่านประสบการณ์แล้วสมัยก่อนจะมีอีโก้ใช่ไหมจะมีแบบการปลูกฝังการเชื่อเชื่อในสิ่งที่ผิดการเชื่อเห็นไหมยุคสมัยเนี้ยเขาจะโละพวกนี้ทิ้งไปหมดเลยนะคะเพราะยุคสมัยใหม่มันจะเป็นยุคแห่งการจินตนาจินตนาการจะพูดเร็วไปไหนเป็นยุคแห่งการจินตนาการจะเป็นยุคแห่ง พลังงานนะคะเป็นยุคแห่งการคิดแล้วเป็นไปได้พลังงานเพราะฉะนั้นคุณจะดึงดูดอะไรได้มาแบบง่ายๆถ้าคุณใช้พลังงานนั้นบวกสุดๆแล้วเชื่อสุดๆนะคะคุณจะได้สิ่งนั้นตอบมากลับมาตอบกลับมาหาคุณแบบรวดเร็วนะคะเหมือนจักรวจักรวาล เกือบจักรยานแล้วนะ <laughs> เหมือนจักรวาลที่กำลังจะตอบกลับมาให้แม่มัดเร็วๆนี้นะคะพันล้านนะคะ yes I can do it นะคะ I รับแล้วนะคะ นะก็ประมาณนี้นะคะแล้วก็เมื่อกี้พูดเลยนะอย่างแม่มัดเนี่ยคือถ้ามาไลฟ์ก็พูดได้นะเพราะว่าเหมือนแบบ ตัวเองก็อยากจะเป็นคือมันเป็นความฝันมานานแล้วนะอยากจะแบบเป็นนักแรงบันดาลใจพูดให้คนนู้นคนนี้มีกำลังใจอะไรเงี้ยแต่ว่าแม่มัดไม่ชอบจุกจิกอะไรกับใครนะคือเวลาพูดก็คือพูดได้แต่แบบไม่ค่อยไปยุ่งอะไรส่วนตัวกับใครอะจริงๆอะแต่ว่าเดิมทีก็เป็นคนชอบระบายเนาะเวลามีทุกข์ก็ชอบระบายอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้รู้ละก็คือสงบสงบปาก <laughs> สงบใจนะคะอยู่แต่ว่าชอบแบบอยากจะเป็นนัก motivate บ้างอยากจะแบบพูดให้แรงบันดาลใจอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้น แม่มัดต้องมีวินัยนะคะฝึกพูดเนี่ยเดี๋ยวจะมาฝึกนะคะรู้ละตอนนี้จริงๆคลิปไม่ต้องตัดก็ได้ก็คือตอนนี้ก็คือเอาหน้าธรรมชาติไปก่อนนะคะหน้าเป็นวัยรุ่นเนี่ยสิวเต็มเลยนะคะก็ไม่เป็นไร นะคะ ก็ ต้องมีวินัยนะคะ มีเพื่อนมีวินัยแล้ววินัยไม่พอเนี่ยเนี่ยอันนี้ยอมรับนะคะ แล้วก็ขอแก้ตัวเอ้ยขอแก้ไม่ใช่ขอแก้ตัวขอแก้ไข ไม่ใช่แก้ตัวนะ ขอแก้ไขและก็จะทำตัวให้มีวินัยนะคะ โดยที่มีแฟนมานั่งข้างๆชื่อวินัยนะคะ เชื่อนะคะ มีวินัย ฉันนี่เก่ง ฉันนี่สุดยอดเลย ฉันทำได้ I can do it นะคะ ก็คือเราต้องคิดบวกพูดบวกเพิ่มพลังบวกนะคะ ให้เป็นนิสัยนะคะ ฝึกติดต่อกัน ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ ของกฎจักรวาลหรือกฎไหนๆก็ตามนะคะ คือคุณอยากเปลี่ยนนิสัยของคุณเนี่ย คุณต้องทำติดต่อกัน ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ แล้วนิสัยนั้นสันดานนั้นมันจะฝังเข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณนะคะ ก็นั่นหมายความว่าฝังในเรื่องดีนะ สันดานดีนะคะ เราจะฝังสันดานดี ฝังสันดานการมีวินัยนะคะ เข้าไปในร่างของแม่มัดนะคะ นะ แล้วก็ เป็นคนที่จดแล้วอ่านไม่ได้นะ เป็นคน <laughs> จดจดตัวหนังสือตัวเองแล้วจะอ่านไม่ได้นะ ฉันเป็นผู้ที่สำเร็จนะ ชีวิตอ๋อพูดไปแล้วชีวิตคุณคุณเลือกได้นะคะ เอาหล่นเลย คุณเลือกได้ คุณเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของคุณเองเห็นไหมถ่ายขนาดถ่ายคลิปนะเนี่ย ยี่สิบ นาทีนะคะ ก็วันนี้ประมาณนี้นะคะ ก็ day day สิบนะ คอร์สจิตเนรมิตนะคะ มี สาม ขั้นตอนนะคะ ask การบอกกล่าวหรือการถามพระเจ้า given คือการให้การมามาแชร์มาให้การมาให้ เรื่องอื่นๆ เรื่องดีๆนะคะ ให้ให้เนี่ยก็คือการให้หมดการให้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 การเป็นผู้ให้อ่ะอ่าก็คือการมาไลฟ์อย่างนี้นะคะ พอให้เสร็จพระเจ้าบอกโอเคอยู่อยู่ใน list นะคะกฎแห่งการทำดีโอเค ก็อนุมัติเลยนะคะ approve ทันทีนะคะ หนึ่งพัน ล้านให้กับแม่มัดนะคะแม่มัดก็จินตนาการไปนะคะ อะไร ask oral given แล้วก็ oral oral คือการอนุญาตแม่มัดก็อนุญาตตัวเองทุกอนูรูขุมขนอันนี้พูดจาชัดเจนมากเลยเนี่ยอนูทุกอรูทุกอนูรูขุมขนนะคะ อนุญาตให้ตัวเองเป็นผู้ประสบความสำเร็จในด้านหน้าที่การงานสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เป็นแม่ที่น่ารักของลูกๆนะคะ ก็ เป็นคนเก่งอ่านี่หนึ่งสองหนึ่งสองนะคะหนึ่งสองสามนี่จักรวาล confirm นะคะ ก็วันนี้นะคะขอแชร์ประสบการณ์เพียงแค่นี้นะคะ ให้ถ้าเพื่อนๆคนไหนตื่นรู้นะคะ ก็ฝากแชร์เผื่อมันไปโดนจิตโดนใจนะ ของใครบางคนเนาะเหมือนแบบเขากำลังทุกข์อยู่เขาแบบไม่รู้จะทำยังไงมาฟังเสียง หรือว่ามาฟังแล้วแม่มัดพูดโอเคโดน แล้วก็ทำให้ตื่นรู้ทำให้สามารถที่จะสู้นะคะ พอแม่มัดเองก็ทำงานประจำด้วยเลี้ยงลูกไปด้วยนะแถมยังต้องดูยิมอีกอย่างเงี้ยก็คือ บางคนคิดว่าตัวเองเหนื่อยแล้วนะคะเราเราอย่าไปคิดนะคะเราต้องสู้ เราต้องสู้ให้กำลังใจตัวเองสู้เนี่ยถ้าภาษาจักรวาลนั่นหมายความว่ามันจะเหนื่อยเพราะฉะนั้นสู้ในความหมายของแม่มัดเนี่ยสู้ๆ <laughs> สู้ถ้าสู้ๆมันจะเหนื่อยภาษาจักรวาลเขาไม่ให้พูดคำว่าสู้ๆนะแบตจะหมดละก็คือ อะไร ภาษาอะไร V V shape <laughs> นะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะมี การจินตนาการคิดบวกขอบคุณบอกรักตัวเองนั่งสมาธิอยู่ในกฎนี้ค่ะทำไปอย่างน้อยคุณก็ได้สุขภาพที่แข็งแรงถ้าคุณไม่เอามาดึงดูดนะคะ ตนรู้ได้ด้วยตนเองเหมือนพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้นะคะก็คุณสามารถที่จะฝึกฝนตนเองนะคะไม่กล้าพูดหน้ากล้องก็เนี่ยแม่มัดก็ฝึกแม่มัดก็ไม่ได้เก่งขนาดนี้มาไม่ได้พูดแบบเยอะขนาดเนี้ยแต่แรกนะคะก็คือต้องมาฝึกเหมือนกันแม่มัดก็พยายามทำให้ตัวเองมันธรรมชาติที่สุดอะนะคือถ้าหน้าใสอะก็แทบจะไม่แต่งหน้าเลยนะคะแต่พอดีหน้ามันใส <laughs> ใสไปเลยมันก็เลยไม่ได้นะคะก็วันนี้นะคะก็ขอแชร์ประสบการณ์ประมาณนี้เดี๋ยวพรุ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้นะถ้าเช้าทันไม่อยากจะรับปากแต่ก็คือจะรับปากเดี๋ยวคืนนี้หลังจบคลิปนะคะแม่มัดก็จะต้องไปฟังคลิปต่อวันที่สิบเอ็ดเพื่อพรุ่งนี้เช้าจะได้ไปแชร์เอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆอีกนะคะเพราะว่าครูเขาไปเดย์ที่สิบเก้าแล้วแต่ว่าแม่มัดก็ไม่รีบเพราะว่าเราต้องรู้ตัวเอง เราแข่งกับตัวเองนะคะแม่มัดจะไม่แข่งกับใครนะคะถึงอันนี้แม่มัดจะไม่แข่งกับใครแม่มัดจะแข่งกับตัวเองแม่มัดรู้นะคะอย่างทำหน้าที่การงานอ่ะเพื่อนของแม่มัดที่เคยไปอยู่เป็นเลขาด้วยกันอ่ะเขาก็เป็นผู้ช่วยผอแล้วนะแม่มัดยังเป็นผู้ช่วยหัวหน้าอยู่นะแต่แม่มัดสุขใจอ่ะแล้วไงอ่ะ <laughs> สุขใจอ่ะ happy อ่ะค่ะมันอยู่ที่ใจเรานะคะอ่าทุกอย่างมันเพียงแต่เป็นการเสแสร้งเป็นการเป็นการเสแสร้งเป็นไม่ใช่เสแสร้งเป็นการสร้างเป็นโลกโลกแห่งภายนอกโลกโลกแห่งหัวหัวหัวขวานโลกแบบการสร้างขึ้นมาเพราะฉะนั้น คุณต้องสุขจากภายในคุณจะมีหนึ่งบาทคุณก็สุขภายในฉันอิ่มใจคุณจะมีบ้านหลังกระต๊อบคุณก็สุขภายในฉันมีแค่นี้ทำไมฉันสบายใจสุขภายในมันจะทำให้คุณดึงดูดนะคะสิ่งดีๆเข้ามาเจอแต่เพื่อนเจอแต่กัลยาณมิตรเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาเพราะเราต้องสุขตลอดเวลานะคะอย่าลืมนะคะเราต้องสุขตลอดเวลานะคะอย่าดิบๆสุกๆนะคะเราต้องเปลี่ยนนิสัยของเรานะคะคิดดีคิดบวกเพื่อที่จะให้เราสุขสุขสุขตลอดเวลาแล้ว เราจะได้สุขภาพที่ดีนะจ๊ะ รักนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ